โอ๊ย
ขอโทษครับ ชื่ออะไรครับ
ชื่อนิวค่ะ
เออคุณครับ เออผมขอคอนแทคได้ไหมครับ
เต๋า
หวานจังเลยเนาะ มีผู้ชงผู้ชายมาชวนไปกินข้าว
นะครับ นิวอยู่ไหมครับพี่
นิวมีคนมาหา
เอ้าเต๋า มีอะไรเหรอ
ไม่มีอะไรหรอกเราคิดถึงนิวอ่ะก็เลยแวะมาหา
อะไรเพิ่งห่างกันแค่ชั่วโมงเดียวเอง
เดี๋ยวตอนเย็นมารับนะครับ
จ้า
เอ๊ะนิวเหลือเวลาเลิกงานอีกตั้งชั่วโมง ทำไมแฟนเธอมารอรับเร็วจังเลย
เขาบอกว่าเขาคิดถึงนะเขาก็เลยอยากรีบมารับ
โอ้ยเหม็นความรัก หวานเกิน ไม่เห็นใครจะหวานเท่าคู่นี้แหละ
ที่รัก
นิว
รอนานไหม
ใจแทบขาดเลย
อุ๊ย น่ารักอ่ะ
แต่งงานกับผมนะครับนิว
โอเคค่ะ คุณตื่นไปส่งฉันได้แล้วฉันสายแล้ว
โอ้ย ไป ไปลง รีบกลับไปนอนแล้ว
นิวเที่ยงแล้วไม่ไปกินข้าวเหรอ
ยังไม่ค่อยหิวเลยอ่ะพี่พีค
ช่วงหลังมานี้ไม่เห็นแฟนมารับไปกินข้าวเลย
เขางานยุ่งอะค่ะ
อ้าวนิวเลิกงานตั้งนานแล้วทำไมไม่กลับบ้าน
รอแฟนมารับน่ะพี่พีค
ป่านนี้ยังไม่มาอีกเมื่อก่อนมานั่งรอสองชั่วโมงสามชั่วโมงยังรอได้